สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CFMoto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class เปอร์โยจังโก้ หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทางค่าย CFMoto ได้ทำการเปิดตัว สองห้าศูนย์ SR Racing Version นะครับ รถสปอร์ต Full Fairing Version ใหม่ในตลาด Global Model ที่ได้ทำการอัปเดตระบบกันสะเทือนกันมาใหม่ และก็ลวดลายกราฟิกบนตัวรถกันใหม่ เพื่อให้มันมีความใกล้เคียงกับรถแข่งในสนามมากยิ่งขึ้น สำหรับในตลาดเอเชียนั้น รถสปอร์ต Full Fairing ที่มีขนาด ซี ซี ไม่มากนักและมีราคาที่เอื้อมถึงได้ง่าย ยังคงได้รับความนิยมอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยนอกจากมันจะสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้แล้ว ยังสามารถนำไปขับขี่ในสนามได้อย่างสนุกอีกด้วย โดยตัวรถ CFMoto สองห้าศูนย์ SR Racing Version นั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ให้แรงม้าสูงสุด ยี่สิบเจ็ด ตัว แต่มีจุดเด่นที่ตัวรถจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ เมื่อเทียบกับ ซี ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งมันเหมาะสมกับมือใหม่และผู้มีประสบการณ์ โดยภาพรวมของตัวรถเวอร์ชันนี้นั้นจะมีการออกแบบและตกแต่งให้มีความเป็นรถแข่ง และปรับแต่งระบบกันสะเทือนใหม่ของ เค วาย บี แบบหัวกลับ Upside Down เพื่อรองรับการวิ่งในสนามได้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงคันเร่ง ระบบเบรก ก็ได้รับการปรับแต่งค่าให้ขับขี่ในสนามได้สนุกมากยิ่งขึ้น ในขณะที่หน้าจอแสดงผลยังคงเป็นแบบ ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้เป็นมาตรฐาน และจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกแบบ Eco และ Sport ต้องมารอลุ้นกันครับว่าในอนาคตทาง CFMoto ประเทศไทยจะมีการเปิดตัวรถรุ่นนี้ด้วยหรือไม่อย่างไร หากมีความคืบหน้าทางเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็วครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CFMoto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class เปอร์โยจังโก้ หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส